แม้พอมีคนขอเมนูกะเพราหน่อยก็ทำกะเพราบ่อยเลยนะที่จริงก็ไม่ใช่หรอกค่ะแต่เป็นเพราะว่าหน่อไม้ที่บ้านเนี่ยเหลือเยอะมากต้มใส่กระดูกหมูก็แล้วทำแกงก็แล้วทุกคนคือเริ่มเบื่อแล้วอะแต่มีอยู่เมนูหนึ่งที่เราไม่เคยลองเอามาทำเลยค่ะก็คือเมนูผัดหน่อไม้กระเพราเพิ่งเห็นเขาทำคลิปไปซึ่งมันน่ากินมากๆเลยค่ะวันนี้เลยจับเอาหน่อไม้ในตู้เนี่ยมาสับให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมทำเมนูกะเพราค่ะเราต้มเสร็จแล้วค่อยนำมาสับค่ะทุกคนเส้นก็จะแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะไม่ว่ากันเด้อเมนูต่อไปนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำให้เด็กๆทานกันก่อนนะเพราะเด็กๆบางส่วนเนี่ยกินเผ็ดกันไม่ได้จะเป็น
เพิ่ง ค่ะ ค่ะ เออ ก็
feel แบบหน่อไม้ใส่หมูแบบธรรมดาลืมบอกไปหน่อไม้อันเนี้ยพ่อหามาให้เองเลยนะช่วงเนี้ยพ่อขยันหาหน่อไม้มาให้เราบ่อยมากๆซึ่งก็ดีเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อกินตั้งแต่ได้หน่อไม้ของพ่อมาเราก็ประหยัดค่ากับข้าวไปได้เยอะเลยค่ะเมนูแรกก็เสร็จไปแล้วเดี๋ยวมาต่อเมนูที่สองกันป้าขมจะมาโขลกพริกกระเทียมเอาไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นก็มาตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เทน้ำมันลงไปผัดพริกกระเทียมที่โขลกเอาไว้ให้มีกลิ่นหอมๆต่อด้วยหมูบดใส่ลงไปผัดให้มีความสุกประมาณนึงก่อนนะทุกคนแล้วเราค่อยใส่หน่อไม้ตามลงไปค่ะกระทะแรกก็เหมือนว่าเราใช้หน่อไม้ไปเยอะแล้วนะแต่ว่ากระทะที่สองเนี้ยหน่อไม้ก็เหลือเยอะพอๆกันเลยค่ะใส่หน่อไม้เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสไปด้วยซอสภูเขาทองซอสน้ำมันหอย ต่ออีกด้วยซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยผัดไปสักแป๊บนึงถ้าหน่อไม้เริ่มนิ่มแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไป ทุกคนเราอ่ะชอบกลิ่นกะเพรามากมีคนชอบเหมือนกันไหมแต่วันนี้ต้นที่เหลือเอาไว้เนี่ยมันเหลือไว้แค่นิดเดียวเราก็เลยใส่ได้แค่นี้นะคะเสร็จแล้วค่ะเมนูกะเพราหน่อไม้ของเราไปกันค่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันว่าหน่อไม้ผัดกะเพราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะอร่อยไหมเนี่ย
ว้าวทุกคน น่ากินมาก อืม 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 อืม